คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789นะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่ปักหลักร้อย ก็มีให้ด้วยกัน2สูตรเหมือนเดิมนะครับ กับ2สูตรชนกันนะครับเหลือตัวเลข ที่เหมือนกันเราก็มาใช้กันนะครับ งวดก่อนที่ให้ไว้นะครับก็เข้ามาทั้ง2สูตร รวมแล้วก็เป็น11งวดนะครับ10งวดจากสถิติย้อนหลังแล้วก็อีก1งวดงวดล่าสุดที่เข้ามา สูตรแรกนะครับที่เราใช้ก็คือหลักร้อยบวก10ล่างบวก10ล่างบวก10ล่างบวกหน่วยล่าง บวก0บวก1บวก3บวก3บวก2 5หลักบวกกันนะครับตามเลขคงที่5ตัวก็จะได้มา5เลข สูตรที่2ที่ใช้นะครับ หลักร้อยบวก10บนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่าง บวก1บวก1บวก สูตรที่2นะครับก็ใช้4หลักบวกกันนะครับตามเลขอีกคงที่อีก5ตัวนะครับก็จะได้มาเป็น5เลขนะครับ จับ2สูตรชนกันนะครับทั้ง5เลขใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้ง2สูตร แต่ละงวดนะครับก็อาจจะมี2ตัว3ตัว4ตัวนะครับก็แล้วแต่งวดนั้นๆนะครับ มาดูสถิติกันนะครับ งวดที่1ถึง9ฝั่งซ้ายจะเป็นสูตรที่1นะฝั่งขวาจะเป็นสูตรที่2 9งวดแรกจะไม่ทำตัวอย่างให้ดูนะครับจะไปทำตัวอย่างงวดที่10กับงวดที่11นะครับแล้วก็จะไปหาของวันที่16มีนาคมกันเลย สถิติงวดแรกนะครับ ฝั่งซ้ายสูตรที่1นะครับได้2 3 6 9 1ฝั่งขวาได้2 3 4 5 6เหมือนกันก็จะมีเลข2เลข3เลข6นะครับเหมือนกันอยู่3เลขนะครับงวดนี้เข้ามาก็จะเป็นเลข6นะครับหลักร้อย งวดที่ 2 0 1 4 7 9 ฝั่งซ้ายนะครับสูตรที่ 2 ได้ 7 8 9 0 1 ก็มีเลข 0 เลข 1 เหมือนกันเลข 9 อีก 1 ตัว เลข 7 อีก 1 ตัวนะครับงวดนี้เหมือนกันถึง 4 เลขนะครับก็เข้ามาเป็นเลข 9 แบบนี้นะครับ งวดที่ 3 9 0 3 6 8 สูตรที่ 1 นะครับฝั่งซ้าย สูตรที่ 2 ได้ 8 9 0 1 2 มี 9 มี 0 มี 8 นะครับเหมือนกันอยู่ 3 เลขนะครับงวดนี้ ก็เข้ามาเป็นเลข 0 แบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในการหานะครับ2สูตรนี้ เรามาเริ่มกันที่งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ 2568 ก็ใช้วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับเป็นตัวตั้ง ย้อนหลังไป 1 งวด รางวัลที่ 1 นะครับ 5 5 8 7 0 0 เลขท้าย 2 ตัว 5 1 7 บวก 5 บวก 5 บวก 5 บวก 7 บวก 5 บวก 5 บวก 5 บวก 1 ตัวนี้เป็นสูตรที่ 1 นะครับ 7 บวก 5 ได้ 12 12 บวก 10 เป็น 22 แล้วก็ 23 นะครับ ก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับที่เป็นเลข 3 นำ 3 ไปบวกเลขคงที่ 3 บวก 0 คงที่ได้ 3 3 บวก 1 คงที่ได้ 4 4 บวก 3 คงที่ได้ 7 7 บวก 3 คงที่ได้ 10 ใช้เฉพาะเลข 0 0 บวก 2 คงที่ได้ 2 สูตรแรกนะครับก็จะได้ 3 4 7 0 2 นะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่ 2 7 บวก 0 บวก 0 บวก 1 7 บวก 1 นะครับก็ได้ 8 นำ 8 ไปบวกเลขคงที่ 8 บวก 1 คงที่ได้ 9 9 บวก 1 คงที่ได้ 10 ใช้เลข 0 นะครับ 0 บวก 1 คงที่ได้ 1 1 บวก 1 คงที่ได้ 2 2 บวก 1 คงที่ได้ 3 สูตรที่ 2 เราก็จะได้ 9 0 1 2 3 5 เลขนะครับ จับ 2 สูตรชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้ง 2 สูตร ตัวแรกก็จะเป็นเลข 3 นะครับ เลข 4 มีเฉพาะสูตรที่ 1 นะครับเลข 7 มีเฉพาะสูตรที่ 1 อีก 1 ตัวเป็นเลข 0 นะครับ ตัวที่ 2 แล้วก็เลข 2 เลข9กับเลข1มีเฉพาะสูตรที่2นะครับก็เหมือนกันอยู่3เลขนะครับงวดนี้302นะครับ ไปดูผลวันที่16กุมภาพันธ์ รางวัลที่1ออก847377เลขท้าย2ตัว50เราอยู่กันที่ปักหลักร้อยนะครับเข้ามาก็จะเป็นเลข3นะครับ ถูกต้องนะครับ งวดต่อไปนะครับตัวอย่างวันที่1มีนาคมนะครับเราจะหางวดนี้ ใช้วันที่16กุมภาพันธ์เป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก847377เลขท้าย2ตัว50 3บวก5บวก5บวก5บวก0 3บวก5ได้8นะครับ5บวก5ได้10 10บวก8เป็น18ก็ใช้เลข8นะครับไปบวกเลขคงที่8บวก0คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9 9บวก3คงที่ได้12ใช้เฉพาะเลข2 2บวก3คงที่ได้5 5บวก2คงที่ได้7 8 9 2 5 7นะครับเป็นสูตรที่1ต่อไปสูตรที่2นะครับ3บวก7บวก7บวก0 3บวก7ได้10นะครับ10บวก7เป็น17ใช้เลข7ไปบวกเลขคงที่7บวก1คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9 9บวก1คงที่ได้10ใช้เฉพาะเลข0 0บวก1คงที่ได้1 1บวก1คงที่ได้2ก็จะเป็นเลข8นะครับตัวแรกนะครับที่มีเหมือนกันทั้ง2สูตรนะครับ ตัวต่อมาก็เลข9เลข2มี นะครับ เลข5มีเฉพาะสูตรที่1นะเลข7ก็มีเฉพาะสูตรที่1เลข0กับเลข1ก็มีเฉพาะสูตรที่2เหมือนกันอยู่3เลขนะครับงวดนี้8 9 2ไปดูผลนะครับ1มีนาคมที่ผ่านมา รางวัลที่1ออก818 894เลขท้าย2ตัว50หลักร้อยก็เป็นเลข8นะครับ ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาหาวันที่16มีนากันเลย หาวันที่16มีนาคมนะครับ2568ใช้วันที่1มีนาคมนะครับเป็นตัวตั้งย้อนไป1งวดนะครับ รางวัลที่1นะครับผล818 894เลขท้าย2ตัว54 8บวก5บวก5บวก5บวก4 5บวก5ได้10นะครับ10รวมกันนะครับได้27ก็ใช้เฉพาะเลข7นะครับนำ7ไปบวกกับเลขคงที่7บวก0คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8 8บวก3คงที่ได้11นะครับก็ใช้เป็นเลข1นะครับหลักหน่วย1บวก3คงที่ได้4 4บวก2คงที่ได้6 7 8 1 4 6นะครับเป็น สูตรที่1นะครับ5เลขนี้ ต่อที่สูตรที่2นะครับ8บวก9บวก4บวก4 8บวก9บวก4บวก4 8บวก9ได้17นะครับ17บวก4เป็น21 21บวก4 25ใช้เลข5นะครับไปบวกเลขคงที่5บวก1คงที่ได้6นะครับ6บวก1คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9แล้วก็9นะครับบวก1คงที่ก็ได้10ใช้เป็นเลข0มาทวนสูตรกันอีกทีนะครับสูตรที่1นะครับ หลักร้อยบวก10ล่างบวก10ล่างบวก10ล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันแล้วนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ นำไปบวกกับเลขคงที่ บวก0บวก1บวก3บวก3บวก2ต่อไปเป็นสูตรที่2หลักร้อยบวก10บนบวกหน่วยบนบวก หน่วยล่าง รวมกันแล้วนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำไปบวกกับเลขคงที่ บวก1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 ได้2ได้เลขทั้ง2สูตรแล้วนะครับก็มาจับคู่กันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกัน ตัวแรกก็จะเป็นเลข7นะครับที่มีเหมือนกันทั้ง2สูตร เลข8นะครับตัวต่อมา เลข1มีเฉพาะสูตรที่1นะครับ เลข4ก็มีเฉพาะสูตรที่1ตัวต่อไปก็เป็นเลข6นะครับ เลข9กับเลข0ก็มีเฉพาะสูตรที่2ในวันนี้ก็จะเหลือด้วยกัน3เลขนะครับ2สูตรชนกัน7 8 6สรุปนะครับ ปักหลักร้อยนะครับ2สูตรชนกันนะครับงวดประจำวันที่16มีนาคม2568เลข6เลข7เลข8นะครับ ก็เป็น2สูตรเก่านะครับถูกต่อเนื่องมาจากงวดก่อนนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรเข้าก็มาใช้กันต่อนะครับในงวดถัดไป ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้นะครับอยากได้สูตรไหนคอมเมนต์กันไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ